สวัสดีครับมาดูพระเครื่อง นะครับ ไอซ์ชัยนาท Amulet นะครับ ไอซ์ชัยนาท Amulet นะช่องไอซ์ชัยนาท Amulet ช่องตัวเองยังจำชื่อไม่ค่อยได้ สมเด็จหงทองนะครับสมเด็จพญาหงทองนะฮะเนื้อว่านนะครับสมเด็จพญาหงทองเนื้อว่าน อ่า เขาบอกจัดสร้างไม่เยอะนะครับเป็น หลวงปู่หมุนนะครับปีสี่สามนะอายุร้อย ร้อยปีนะครับอายุครบร้อยปี ร้อยปีหรือร้อยหนึ่งปีนี่นะ นะครับหลวงปู่หมุนเนื้อว่านเป็นเนื้อว่านนะครับ พญาหงทองสมเด็จพญาหงทอง ไตรมาสสี่สามนะปี คือจัดสร้างปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับ หลวงปู่หมุน ทอง พระจำนวนการสร้างไม่เยอะนะครับสายหลวงปู่หมุนแพงแน่นอนนะครับ ก็ เอาสักพันหกอ่ะ เอาพันหกแล้วกัน บอกบางๆสมเด็จวัดกุฎีทองนะครับองค์นี้บอกก่อนว่าไม่มีทองแต่เป็นเนื้อหายากนะครับเป็นเนื้อเขียวนะ เป็นเนื้อเขียวนิยมนะครับหายากเนี่ย เทียบกันในนี้เนื้อขาวนะนี่เนื้อเขียว สมเด็จวัดกุฎีทองเนื้อเขียวเนี่ยจะไม่มีแผ่นทองโรยนะครับ แปลกไหม อ่า สมเด็จวัดกุฎีทองเนื้อเขียวนะครับ ไม่มีแผ่นทองนะฮะ ที่พบเจอเนื้อนี้จะไม่เห็นแผ่นทองนะ เนื้อเขียว หลวงพ่อโตฝากกุนะสร้างและฝากกุไว้นะครับสมเด็จเขาว่างั้นนะ เนื้อเขียวเอาพันสองนะครับพันสองร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อสงฆ์นะครับหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าสารลอยปีหนึ่งเจ็ดนะครับ ปู่เจ้า พาสารลอย หลวงพ่อสงฆ์เอาสามร้อยพอสามร้อย เหรียญ หลวงพ่อกลั่นนะครับปีสามหกมงคลมหาลาภนะครับ หลวงพ่อกลั่นปีสามหกมงคลมหาลาภ เป็นเหรียญประสบการณ์นะครับเป็นเหรียญประสบการณ์ ปีสามหก พีทั้งทองแดงมันปูแล้ว องค์นี้น่าจะเป็นคล้ายๆกระไหล่นะครับ เอาองค์ละ หนึ่งพัน บาทนะครับมงคลมหาลาภปีสามหก องค์ละ หนึ่งพัน บาทนะมีสององค์ พระประสบการณ์ นะราคาราคา อนาคตไปไกลแน่นอนนะครับ เหรียญวัดปราสาทนะครับหลวงพ่อจงวัดปราสาท พร้อมรอยจานนะครับรอยจาน หลวงพ่อจงวัดปราสาทสวยๆเนี่ยสี่พันกว่านะครับ องค์นี้ได้รอยจานนะสภาพพระก็ประมาณสัก ประมาณสักแปดสิบก็ได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพระสวยนะ พร้อมรอยจาน หลวงพ่อจงวัดปราสาทนะครับ จานเก่า ปีศูนย์หกนะครับ เอาพันสองนะเอาพันสองได้รอยจาน ยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อแร่นะครับยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อแร่ แปดร้อยนะครับแปดร้อยบาท ยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อแร่แปดร้อยบาท เหรียญห่มคุมหลวงพ่อเต๋คงทองนะครับ ห่มคุมหลวงพ่อเต๋คงทอง จังหวัดนครปฐม ห่มคุมหลวงพ่อเต๋คงทองจังหวัดนครปฐมเอา เจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยบาท หลวงพ่อเกษมนะครับเหรียญหลวงพ่อเกษมปีสามหก สามร้อยพอนะ ล็อกเก็ตหลังซุ่มนะครับ หลวงพ่อเคนนะครับวัดเข้าถ้ำถ้ำอีโต้นะครับ ล็อกเก็ตหลังเอ่อรูปถ่ายหลังซุ่มนะฮะ หลังตะกรุดหลังซุ่มเนี่ยสายถ้าเป็นหลังซุ่มเนี่ยจะเป็น ไอ้นี่นะครับมหาเสน่ห์นะครับมหาเสน่ห์นะครับ หลังซุ่มเอาไปหกร้อยพอนะ แจกแม่ครัวนะครับแจกแม่ครัวพ่อแดงไหลจุดนะครับไหลจุด แจกแม่ครัวหลวงพ่อแดงไหลจุด แจกแม่ครัวหลวงพ่อแดงไหลจุด เอาไป พันร้อยนะครับพันร้อยพอ หลวงปู่เอี่ยมเลี่ยมทองคำแท้นะครับเจ้าของเลี่ยมทองมาสามพันห้านะครับ ทองคำแท้นะครับ ไม่รวมพระนะ ผมเอาเฉพาะ เออไม่ใช่ เปิดง่ายๆเลยเนี่ยพร้อมพระเนี่ยเอาสามพันนะครับเจ้าของเลี่ยมมาสามพันห้าผมเอาแค่สามพันนะ ราคาเบาๆหลวงพ่อรวยนะครับรุ่นชนะจนนะครับ ชนะจนหลวงพ่อรวย ชนะจนหลวงพ่อรวย ผิวไฟสวยๆเลยแปดร้อยนะครับแปดร้อยบาท หลวงปู่ค่ำวัดวังว่าเนื้อนวะโลหะนะครับ ต่อโค้ดหก หกเก้าหกหรือเปล่า เนื้อนวะโลหะ อายุครบเก้าสิบหกปีนะจังหวัดระยองเอาเจ็ดร้อยแล้วกันเจ็ดร้อย เหรียญ หลวงพ่อเที่ยงน่วมมานะครับ เรียกว่าบ้านมีดีนะครับสองห้าสามสามนะครับ คณะศิษย์สร้างบูชาพระคุณพ่อนะครับไว้ให้ไปเป็นที่ระลึกนะเหรียญประสบการณ์นะครับ แล้วพระเนี่ยสวยดำเดิมนะครับ ซูมนะครับพระเนี่ยในกลุ่มเนี่ย เปิดกัน หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน นะครับ ความสวยยังนี่ไม่หนีองค์นี้เลยนะเปิดกัน ปีสองห้าสามสาม นะครับ เอาไวๆเลยเอา สี่พันห้าร้อย พอนะเอา สี่พันห้าร้อย เหรียญเงินนะครับหลวงพ่อวัดไร่ขิงเนื้อเงินนะครับด้านหลังเป็น ราหูอมจันทร์นะครับเก้าหนึ่งสามหกนะครับเลขโค้ด เลเซอร์นะเลขโค้ดจริงแบบโค้ดเลเซอร์ หลวงพ่อวัดไร่ขิง เนื้อเงินนะครับ เอาแปดร้อยนะครับแปดร้อยบาท คำข้าวรุ่นสองหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ บล็อกนิยมนะครับบัวจุดแขนจุดนะครับ ด้านหลังสวยๆ แขนจุดบัวไหลจุดนะครับแขนจุดบัวไหลจุด รุ่นสองนะครับเอา หนึ่งพัน บาทนะ หนึ่งพัน บาท ปิดตาเนื้อผงไม่รู้ที่นะครับ เอาหกร้อยบาท
เออ
ไม่รู้ที่
แวะเข้ามาส่งของจะเอาอะไร
พร้อมเลี่ยมกันน้ำ ยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อดินนะครับบล็อกเข็มนะนี่มีเข็มนะบล็อกแปลกๆมีเข็ม ด้านข้างจะเป็นกาบหมากนะครับ
อ๋อ
หน้าตาติด
ไม่สั่งแล้วใช่ไหม โอเค
บล็อกเข็ม ยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อดิน บล็อกเข็มนะครับเอา หกร้อยนะหกร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อสว่างวัดท่าพุทรานะครับ หลวงพ่อสว่างวัดท่าพุทรา เงินขวัญถุงเสาห้าปีหนึ่งสองนะครับ เหรียญขวัญถุงหลวงพ่อสว่าง เอา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สองพันห้าร้อย บาท พระน่าเล่นกันเกินเยอะนะครับ พระรอดเนื้อเงินนะครับพระรอดเนื้อเงินหลวงพ่อเกษม เอา หนึ่งพัน บาทนะครับพระรอดเนื้อเงินหลวงพ่อเกษม สุสานไตรลักษณ์นะครับ หลวงปู่ทวดกลีบบัวหลวงปู่ทวดนะครับ รอสอสองร้อย อุ้ย กลีบบัวหลวงปู่ทวดรอสอสองร้อยเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาท เต่าหลวงปู่หลิวนะครับออกวัดหนองอ้อนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับเต่าออกวัดหนองอ้อปีสองห้า สี่สอง วัดหนองอ้อปีสองห้าสี่สอง ผิวเดิมๆนะครับ เอาแปดร้อยนะครับแปดร้อยบาททันตัว ล็อกเก็ตนะครับล็อกเก็ตยุคต้นนะครับ หลวงพ่อแก้ววัดช่องลมนะครับ ล็อกเก็ตยุคต้นอันนี้เป็นเลี่ยมหน้าเก่านะเป็นเป็นของหายาก ล็อกเก็ตยุคต้นเลี่ยมนาคเดิมๆจากวัดนะ ล็อกเก็ตยุคต้นเลี่ยมนาค หลวงพ่อแก้ววัดช่องลม เอา สามพัน บาทนะครับ สามพัน บาท สมเด็จพระครูสุพจน์นะครับ พิธีเดียวกับชินราชอินโดจีนวัดสุทัศน์นะครับสมเด็จอันนี้เป็นสมเด็จ พิมพ์นิยมของพระครูสุพจน์นะครับทำไว้หลายพิมพ์นะครับแต่พิมพ์นี้จะเป็นพิมพ์นิยมสุดนะครับ ปลุกเสกพร้อมพระเครื่องยี่ห้าเอ้ยอินโดจีนนะครับ ปลุกเสกพร้อมพระอินโดจีนนะพระครูสุพจน์นะครับสองสี่แปดห้านะฮะ สมเด็จเนี่ยเอาพันสองนะครับพันสอง เต่าหลวงปู่หลิวเนื้อนวะนะครับ เต่า หลวงปู่หลิว เต่าเฮงเฮงหลวงปู่หลิวนะครับเนื้อนวะปีสองห้าสามเก้านะครับ เอาพัน พันแปดแล้วกันนะเอาพันแปด หลวงพ่อผาด วัดดงตาลนะพิมพ์ทรงสิงห์นะครับสองสี่เจ็ดแปดนะหลวงพ่อปานวัดบางนมโค ปลุกเสกนะครับ เนี่ยพระเครื่องที่ใช้แทนพระหลวงพ่อปานหลักแสนนะครับเนี่ยใช้ใช้แทนรุ่นนี้นะครับ หลวงปู่ผาดนะ ขี่สิงห์นะครับพระเนื้อดินหลวงปู่ผาดขี่สิงห์ หลวงพ่อปานปลุกเสก มีมีอุด นะมีผงอุดผงเนี่ยผงตัวเดียวกับของหลวงพ่อปานนะครับ ผู้ผาดพร้อมบัตร รับประกันพระแท้หนึ่งใบนะครับ เอาสัก คุณก่อนเอาสามพันห้าแล้วกันนะสามพันห้าร้อยบาท เหรียญหลวงปู่ทวดอาจารย์นองปลุกเสกนะครับ ซีนเดิมๆสองสี่สองห้าสามหกนะครับ หลวงปู่ทวดอาจารย์นองนะครับปีสองห้าสามหก คู่นี้เอาหกร้อยนะครับหกร้อยบาท หลวงพ่ออีนะครับวัดสัตหีบ ปีศูนย์แปดนะครับหลวงพ่ออีวัดสัตหีบปีศูนย์แปด เนื้ออัลปาก้า เอาเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยบาทหลวงพ่ออีน่าใช้นะประสบการณ์ทีก็ขึ้นที พระชัยอินทรชิตนะครับเนื้อนวะโลหะนะครับ หลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมนะครับ พระชัยอินทรชิตนะครับ สร้างน้อยมากๆนะครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม ร่วมเสกนะครับร่วมเสกด้วย พระชัยอินทรชิตเนี่ยประสบการณ์สูง เป็นพระหลักที่หายากของสายวัดดอนยายหอมนะฮะ ตอกโค้ดอุด้านหลังนะครับ พระชัยอินทรชิตนะชื่อ เนื้อนวโลหะ เอา สามพันห้านะครับ สามพันห้า หายากมาก ศิวลีหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมนะครับ ศิวลีหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอม หลวงพ่อเงินร่วมเสกเหมือนกันนะครับ เอาพันห้านะพันห้าศิวลีน่าใช้ เหรียญหลวงพ่อแก้ววัดช่องลมนะครับเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดช่องลม หลวงพ่อแก้ววัดช่องลมเอาแปดร้อยนะปีหนึ่งแปด แปดร้อยบาท องค์สุดท้ายนะครับเสือหมอบนะครับเสือหมอบบล็อกวงเดือนนิยมนะครับเสือหมอบบล็อกวงเดือนนิยม ผิวเดิมนะครับเป็นพระพระสวยผิวเดิม พระสวยผิวเดิม จมูกโด่งผิวเดิมสวยสมบูรณ์ ไม่ได้ใช้นะครับเอา สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย น่าจะเล่นกันเกินเยอะนะครับเอาไวๆชั่วโมงนี้นะครับ ไม่ต้องบวกเยอะนะเน้นขายไวอย่างเดียวนะครับใครสนใจรายการไหนก็ทักไลน์นะครับทักไลน์ ไอ ดี ไลน์ A C A L L V E T E นะครับ Facebook ธนวัฒน์ทรัพย์พ่วงนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง เจ็ด หก เก้า สี่ เจ็ดนะครับรับ ซื้อรับเช่าพระเครื่องนะครับสวัสดีครับ